Sekiro episode ที่ เจ็ด เส้นทางที่ผมเลือกเดินทางไปก่อนก็คือวัดเซมโปจิครับ โดยเราจะออกทางฝั่งหนึ่งของปราสาทแล้วก็ผ่านไปยังคุกร้าง ที่นี่เองที่เราจะได้เจอกับโดจุน หมอยาที่เอมะเคยเอ่ยนามเอาไว้ว่าเขาน่าจะมีความรู้เกี่ยวกับตะกอนอมฤตโอสถ และเรื่องนั้นก็อาจจะเป็นความจริง
あなたは
เพราะว่าเขากำลังอยู่ในขั้นตอนเตรียมการรักษาด้วยอมฤตโอสถนั่นเอง
このような場所に何用ですか？ああ、もしや忍びのお方でしょうか。
そうだ。
やはりそうですか。あの任を請け負っていただけるとか。私は道場、落ち水の施術の支度を任されております。早速ですが、忍びのお方、師匠から預かった文をお渡ししましょう。司祭はこちらに。
นอกจากนี้จดหมายฉบับหนึ่งที่เขามอบให้นั้นมีใจความว่าบันทึกเปื้อนเลือดของอาจารย์หมอ ข้อความที่โดซาคุหมอในคุกร้างเขียนเอาไว้ มันขาดรุ่งริ่งและเปื้อนเลือด ต้องการชายบึกบึนคนหนึ่ง ซามูไรผู้ชำนาญหรือว่าคนรูปร่างกำยำจากหน่วยของทาโร่ก็ได้ ให้นำส่งโดยไร้รอยตำหนิโดซาคุ
忍びのお方、司祭はお渡し余計なことは互いに知らぬ。
ทีนี้ถ้าเราดูจากสภาพรอบๆคุกจะพบว่าศัตรูส่วนใหญ่จะเป็นแมลงขนาดเล็ก และซอมบี้ที่ต้องสังหารถึงสองครั้งจึงจะจบชีวิตของพวกมันได้ครับ เหมือนจะบอกเป็นนัยๆนะครับว่าคนเหล่านี้อาจจะเป็นหนึ่งในมนุษย์ทดลองอมฤตโอสถของโดจุนหรือเปล่า เพราะว่าต่อให้เป็นแบบนั้นการทดลองดังกล่าวก็มีคำสั่งมาจากเกนอิจิโร่ที่ต้องการปกป้องแคว้นอาชินะนั่นเองเราจะเดินทางมาทางสายน้ำเล็กๆภายในถ้ำครับ จนได้เจอกับทางขึ้นสู่ด้านบน ณ ตรงนี้เองที่จะเป็นทางเข้าสู่วัดเซมโปจิต่อไปครับ จากนั้นเมื่อขึ้นมาแล้วเราจะได้พบกับภาพพระพุทธองค์ ซึ่งเมื่อเข้าไปสำรวจเราจะได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งดังขึ้น เพื่อเอ่ยปากเตือนไม่ให้เราย่างกรายเข้าสู่ดินแดนแห่งนี้
この千宝寺は今や御仏の教えより外れた場。皆そうであることを捨て、死なずの探求に見入られてしまいました。虜となれば何をされるか分かりません。お帰りになられた方が良いでしょう。
それでももしこの千宝寺に入る理由があるのならば、止めることはいたしません。ただどうかお気をつけて。
มาถึงตอนนี้เราก็น่าจะพอรู้แล้วล่ะครับว่าพระแห่งวัดเซมโปจินั้นมีเป้าหมายเพื่อการได้มีชีวิตอมตะ ส่วนจะใช้วิธีการเดียวกับอาชินะหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูต่อไปกันแล้วกันครับ
あなたのご無事をお祈りしましょう。
บริเวณต้นทางขึ้นเขาโอคามิจะได้เจอกับโคทาโร่
置いていかれてしもうた。
พระรูปหนึ่งที่อ้างตนว่าตนเองถูกทอดทิ้งให้อยู่ที่นี่ตามลำพัง
みんな、小太郎を置いて、
และดูเหมือนเขาจะมีการพูดถึงบุปผาสีขาวและการตามหามันอีกด้วย
どこへ行ったんじゃ。おら、
ฉะนั้นโคทาโร่อาจจะหมายถึงดอกไม้สีขาวที่เป็นวัตถุดิบในการทำสุคนธรสแห่งต้นกำเนิดก็เป็นได้
どうすればいいんじゃろう。
なぜ泣いている？
皆に置いていかれてしもうたんじゃ。
皆とは。
皆は、あれ、誰じゃ。うん。うん。くるくる回る赤白いお花。たった一輪、
นอกจากนี้ทั้งโคทาโร่จินซาเอมอน
真っ白い
และก็โดจุนจะเป็นตัวละครสำคัญที่มี
お花。
quest ร่วมกันนะครับ
真っ白いお花が
ซึ่งผมจะมาเคลียร์ quest ของทั้งสามในช่วงหลัง เอาไว้ episode ต่อๆไป
見当たらない。
The Moof จะมาเล่าให้ฟังกันอีกทีแล้วกันนะ อี พี นี้คุณผู้ชมจำชื่อพวกเขาเอาไว้ก่อนกันแล้วกัน
頭が痛え。すまねえ。あんた、何を言っているのか、オラにもわけがわからねえんだ。とにかく、真っ白いお花を探さなきゃ。
พระแห่งวัดเซมโปจิที่เป็นมิตรในแบบนี้ก็จะมีแค่โคทาโร่คนเดียวนี่แหละครับ ที่เหลือต่อจากนั้นโอคามิก็จะได้เผชิญหน้ากับพระที่มีวิชากังฟูแห่งหุบเขาคงโกซัง และบอกเลยว่าพระวัดนี้โหดเถื่อนถ้ำกันทุกคนครับ ไม่เชื่อไปลองชมวิทยายุทธของพวกเขากันดูนอกจากนั้นแล้วนะครับภายในศาลาวัดแห่งหนึ่งหลังจากที่เอาชนะพระผู้คลั่งไคล้ในการได้มีชีวิตอมตะจนหมดแล้ว โอคามิจะได้เผชิญหน้ากับชายผู้ฆ่าไม่ตายท่านนี้อีกด้วย ซึ่งมันก็จะเป็นปริศนาที่เราจะต้องค้นหาคำตอบกันต่อไป พื้นที่ของวัดเซมโปจิจะมีอาณาเขตทั้งหมดอยู่บนพื้นที่ราบติดหน้าผานะครับผนวกกับเส้นทางที่เชื่อมต่อกันไปได้ในหลายๆจุดเอาเป็นว่าผมสรุปเลยก็แล้วกันนะครับว่าเราจะได้เจออะไรบ้างที่น่าเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องดังนี้ครับ สิ่งแรกที่เราต้องตามหาก็คือกังหันลมสีแดงขาวคำอธิบายบอกเราสั้นๆนะครับว่าสายลมที่พัดให้กังหันหมุนตามลมทำให้เรารู้สึกได้ว่าทุกๆคนอยู่ที่นี่ฉะนั้นไอเทมชิ้นนี้จะเกี่ยวข้องกับโคทาโร่ผู้ถูกทอดทิ้งไปนั่นเอง อีกอันก็คือกังหันสีขาวบริสุทธิ์คำอธิบายบอกว่ากังหันล้วนเพียงอันเดียวบ่งบอกว่ามีเฉพาะเด็กคนนี้อยู่ที่นี่คนเดียวซึ่งก็จะสัมพันธ์กับโคทาโร่เช่นกันครับโดยเราจะเลือกเอากังหันอันไหนก็ได้ไปให้กับเขาต่อไป ส่วนเรื่องของปีศาจระฆังผมเสริมให้นิดหน่อยก็แล้วกันนะครับเพราะว่าระฆังมักจะเป็นองค์ประกอบหนึ่งของเกมจากค่ายนี้เสมอมันก็จะเป็นเหมือน Easter egg อย่างหนึ่งใน Sekiro นะครับโดยระฆังปีศาจอันนี้จะมีวิญญาณสิงสู่ใครก็ตามที่สั่นระฆังจะทำให้วิญญาณเหล่านั้นเข้าแทรกจนทำให้ต้องเผชิญกับศัตรูที่แข็งแกร่งขึ้นผลในด้านของ gameplay ก็คือศัตรูจะยากขึ้นก็จริงครับแต่ว่าโอกาส drop item ก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย ต่อมาก็คือ Armor Warrior หรือว่านักรบเกราะ บอสผู้นี้จะขวางเส้นทางของเราเอาไว้ ไม่ให้โอคามิเข้าสู่อาณาเขตภายในวัด เขาจะพูดถึงลูกชายของตนครับ และดูเหมือนว่าเป้าหมายการต่อสู้ของเขาก็เพื่อป้องกันไม่ให้คนนอกเข้าไปยุ่มย่ามภายในวัดนั่นเอง แน่นอนว่าชุดเกราะอัศวินแบบนี้ดูแล้วมันขัดกับธีมซามูไรเอาซะมากๆ ทว่าเมื่อเอาชนะเขาได้เราจะได้คำตอบจากปากชายคนนี้เอง ในส่วนของวิธีการรับมือก็เน้นการหลบหรือว่า parry ก็ได้ แล้วแต่คุณผู้ชมถนัดได้เลยครับ แต่เป้าหมายก็คือการทำให้เกจความแข็งแกร่งเต็ม แล้วค่อยทำ single hit kill กับบอสในตำแหน่งที่ใกล้ๆกับหน้าผา ผลที่ได้ก็จะออกมาแบบนี้ครับ สรุปแล้วชายในชุดเกราะก็คือพ่อของโรเบิร์ตคนขายประทัดที่เราเอามาติดแขนกลนินจานั่นเอง และถ้าคุณผู้ชมยังพอจำได้สองพ่อลูกนั้นเดินทางมาจากทางใต้เพื่อตามหาชีวิตอมตะให้กับโรเบิร์ต เนื้อหาก็จะสิ้นสุดประมาณนี้นะครับ และถ้าให้ผมเดานะ มันเป็นไปได้สูงที่โรเบิร์ตนั้นอาจจะกำลังจะตายด้วยสภาวะบางอย่าง โดยมันอาจจะหมายถึงการเจ็บป่วยก็ได้ครับ จึงทำให้ผู้เป็นพ่อลงทุนเดินทางมาถึงวัดเซมโปจิที่มีข่าวเลื่องลือในการมอบชีวิตอมตะให้กับมนุษย์นั่นเอง ทีนี้เมื่อผ่านมาได้สิ่งที่ได้เจอภายในอาณาเขตวัดจะยิ่งทำให้เรื่องราวนั้นยิ่งน่าสนใจขึ้นเพราะเราจะพบกับมนุษย์ที่ฆ่าไม่ตายอีกหลายคนทว่าสภาพของพวกเขามันดูแตกต่างไปจากเดิมเนื่องจากมันได้เปิดเผยสิ่งที่อยู่ภายในร่างและน่าจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้คนเหล่านี้มีชีวิตอมตะพวกเขาก็คือทายาทอสูรผู้มีตะขาบยักษ์อาศัยอยู่ในร่างแบบนี้นี่เองแน่นอนนะครับว่าแม้จะรู้ว่าเป็นตะขาบแต่ว่าพวกมันทั้งแข็งแกร่งและยังฆ่าไม่ตายอีกด้วย เอาละครับและสถานที่สุดท้ายที่เราจะเข้าไปก็คือพระอารามหลักที่อยู่บนเชิงหน้าผาสูงสุดในนั้นเราจะได้เจอกับท่านเจ้าอาวาสที่ยังครองสติของตนเองเอาไว้ได้สิ่งที่ท่านพูดจะมีการอ้างถึงเหล่าองค์ชายผู้ฟื้นความเยาว์วัยแต่ว่าจะหมายถึงอะไรกันแน่ลองรับชมรับฟังกันดูครับ
しておくれ。おちの巫女たちよ。残ったのはあの子だけ。うん。うん、この千宝寺に尊いお方がいると聞いた。尊いお方。あの子のことじゃな。もうここにはおらぬ。わしのせいじゃ。あの子は奥の院にこもってしもうた。会うことはかなわぬぞ。
そうか。
お主は忍びか。
うん。
うん、ならばあるいはお主に一つ頼みがある。あの子は知りたがっておった。己の定めのゆえんを、もし会えたならば、これを渡してやってくれ。せめてもの償いじゃ。
นางาทาบิเคียวคัมภีร์เกี่ยวกับการเดินทางสู่ความหยั่งรู้ชั่วนิรันดร์เขาถูกไหว้วานให้มอบมันให้กับเด็กคนนั้นข้าถูกแมลงเข้าสิงมานานเป็นอมรณาบนการเดินทางที่ไม่มีที่สิ้นสุดเป็นอมรณาเพื่อให้บรรลุธรรมเทพมังกรท่านมาจากถิ่นที่อยู่ทางตะวันตกท่านทำให้ข้าได้เป็นอมตะ
わかった。
ฉะนั้นเราพอจะสรุปในเบื้องต้นได้นะครับว่าผู้ควบคุมแมลงที่ฮันเบ the Undying พูดถึงก็น่าจะหมายถึงแมลงเดียวกันที่เจ้าอาวาสบอกกับเราว่ามันทำให้ท่านมีชีวิตอมตะเพื่อเป้าหมายในการบรรลุธรรมแต่ผลของพลังอมตะก็ทำให้พระวัดนี้ตกอยู่ในสภาพเดียวกันเกือบทั้งหมดนะครับนั่นก็คือการถูกแมลงแฝงกายอยู่ภายในส่วนเด็กคนนั้นหรือว่าองค์ชายผู้เยาว์วัยที่เจ้าอาวาสพูดถึงจะหมายถึงใครและมีความสำคัญอะไรบ้างรอชม
今この寺に
episode หน้านะครับผมต้องขออภัยจริงๆที่ episode นี้เนื้อเรื่องอาจจะไม่ได้เยอะมากเพราะว่าผมติดงานประจำนิดหน่อยที่ต้องสะสางแต่ก็กลัวว่าคุณผู้ชมจะรอดูวิดีโอของ The Moof ครับก็เลยแบ่งเวลามาทำให้ดูกันสักตอนหนึ่งสั้นๆใน episode นี้นะครับยังไงต้องขออภัยด้วยจริงๆเอาเป็นว่ารอติดตามชมกันอีกทีนะครับสุดท้ายวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ
巫女は尊いじゃが、尊きものとて人は人。愚かなわしはそれがわからなんだ。そなたはそなたの巫女を一人にするでない。行きなされ。失ってから悔いるのでは遅いのじゃ。今そうじゃ。